ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี FC ทุกท่าน อยู่กับผมบุญส่งแมคโครครับ ครับ วันนี้ก็มา หลังจากที่เกลี่ยด้านโน้นเสร็จ ตรงลานจอดรถเสร็จก็มาให้เฮียให้ลอกบ่อ คือบ่อนี่เพิ่งขุดใหม่นะครับ เพิ่งขุดใหม่ๆเลย ขุดยังไม่นานนะฮะเนี่ย ขุดยังไม่นาน ขุดได้สัก 3-4 เดือนเนี่ยแหละครับ ช่วงเริ่มพร้อมโครงสร้างเนี่ย พร้อมโครงสร้างเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ว่า ตอนขุดมันเป็นบ่อปากกระเฉดเนาะ แต่ว่าเวลาขุดเสร็จทำไมมันเป็นบ่อปรือเนี่ยครับ มันจะบ่อปากกระเฉดอย่างเงี้ย ข้างๆเนี่ย ปากกระเฉดอย่างเงี้ย นี่ครับ เป็นปากกระเฉดอย่างเงี้ยครับ แต่พอขุดเสร็จแล้วปรือมันขึ้นครับ น่าจะเป็นดอกปลิวมา เฮียก็เลยบอกว่าทีแรกจะปล่อยปลาเลย ทีนี้ว่าปรือปลามันไม่กินไง เฮียก็เลยบอกว่าให้ลอกไปทิ้งท้ายนู่นเลยครับ ต้องลอกไปไว้ท้ายนู่นเลยครับ ท้ายแปลงนู่นเลยไกลๆนู่นมุมนู่นเนาะ ตรงมันจะเป็นแหลมครับ มันจะเป็นแหลม แหลมเฉียงไปนี่ เนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ ดินมันเละก็อย่าทอยไปเรื่อยครับ อันนี้ก็แนว slope แนวอะไรเขาก็คนเก่าก็ทำไว้นะครับ ไม่ใช่ผม แล้วก็จะขยายโคกนี้ให้ใหญ่ด้วยครับ พอลอกปรือเสร็จก็จะเอาดินมาแปะโคกนี้ให้ใหญ่ แล้วก็จะกดสะพานเดิน กดสะพานเดิน เดินมาตรงนี้ นี่แหละครับ งานประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็ ลอกบ่อลอกอะไรเสร็จ เดี๋ยวเราก็มาดูผลงานกันอีกทีว่ามันจะสวยแค่ไหนอะไรยังไง อันนี้ก็ ตักดินหมกปิดไปบ้างครับ ใส่ แทง ก็เรียกว่าเฉาะเนี่ย เราเฉาะออกแล้วก็เอาเลนใส่ เฉาะแล้วใส่เลน เฉาะใส่เลนครับ ไปบ้างครับ จะได้ไม่ จะได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดเราลอก ทั้งหมดเลยไปนู่นทั้งหมดเลยก็จะช้าหน่อย ทีนี้ว่าเราก็บังคับนะฮะ บังคับให้น้ำมาตกมุมนี้ เห็นไหม พยายามเซาะมาให้มาตกมุมนี้ แล้วก็ขนาดนี้ตกแล้วครับ เห็นไหมฮะ น้ำจำนวนมากก็เริ่มมาคออยู่ตรงนี้แล้ว นี่ฮะ เราก็เสริมปะมาวันนี้ก็จะปะมาตรงนี้ ปะโค้งมานี่ ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราก็เอาไว้ก่อนครับ ตรงมุมนี้เราตักปะวางไว้ก่อน ยังไม่ต้องเก็บงาน เดี๋ยวเดินเก็บข้างบนได้ครับ นี่ฮะ เดินแขนยาวสบายเลยครับ ได้เปรียบเลยครับ พอต่ออาร์มพิเศษแล้วนี่ยืนสบายเลย นี่ฮะ เห็นรอยแท็กไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอาร์มสั้นเนี่ย เราต้องยืนชิดเลย พอยืนชิดเวลาแทงก็แทงยาก อันนี้ยืนสบายๆเลยนะฮะ พออาร์มยาวแล้ว ทำงานง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วทอยก็ทอยได้ไกล อ่ะ โอเคครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวเราก็คอยมาชมตอน ผลงานเสร็จเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็พามาดูหน้างานก่อนทำ เดี๋ยวหลังทำมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ สวัสดีครับผม